ครับ
ทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่ที่พวกเราควรจะต้องทราบก็คือว่าในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า เนี่ยมันก็มีเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่นักรัฐศาสตร์ทุกคนต้องเรียนก็คือ
ครับ
ประกาศคณะราษฎรฉบับที่หนึ่งนะทีนี้
อืม
ในตอนหลังเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองฉบับคือประกาศคณะราษฎรฉบับที่หนึ่งและประกาศขอขมานะ
ครับ
แต่ว่าโอเคแหละเวลาเราศึกษาประวัติศาสตร์เรามักที่จะกล่าวถึงแต่ประกาศคณะราษฎรที่หนึ่ง
ฉบับที่หนึ่ง
โดยที่ไม่ได้อ่านประกาศขอขมานะประกาศคณะราษฎรฉบับที่หนึ่งเนี่ย
ที่สอง
ในตอนท้ายในตอนหลังเนี่ยคณะราษฎรก็ยอมรับว่า
ครับ
มันเป็นความเท็จที่ได้ปรักปรำสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์นะซึ่ง ฝ่ายพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าท่านก็รู้สึกว่าไม่เป็นธรรมต่อพระองค์ท่าน
ครับ
แล้วก็ไม่เป็นธรรมต่อราชวงศ์จักรีทั้งหมด อาจารย์ปรีดีพนมยงค์เนี่ยแกเป็นคนเขียนประกาศคณะราษฎรฉบับหนึ่ง
อืม
อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ได้รับอิทธิพลจากทฤษฎีฝ่ายซ้ายทฤษฎีมาร์กซิสต์
ครับ
ดังนั้นเนี่ยโดยทฤษฎีฝ่ายซ้ายเนี่ยเขาก็จะมองว่าสถาบันกษัตริย์หรือสถาบันศักดินาเนี่ยเป็นภัยต่อสังคมและต้องกดขี่สังคมเสมอแต่นี่แหละผมคิดว่าไอ้ปัญหาในการประยุกต์ใช้ทฤษฎีอย่างนักตำราเมื่อเราทฤษฎีนี้มามองสังคมไทยเราก็จะพบว่ามันไม่ได้ลงล็อกเพราะว่าสถาบันกษัตริย์ไทยไม่ได้กดขี่
ครับ มัน เออ ถูก
ข่มเหงประชาชน
ครับ
ฝ่ายสมเด็จพระปกเกล้าท่านก็รู้สึกสะเทือนใจว่าประกาศคณะราษฎรฉบับนี้ไม่มีความเป็นธรรมนะก็ได้มีการ
ครับ
ปรับความเข้าใจกับคณะราษฎร ทางฝ่ายคณะราษฎรเนี่ยก็ยอมรับนะสุดท้ายก็ยอมรับนะยอมรับว่า ประกาศคณะราษฎรที่เขียนไปเนี่ยเป็นความเท็จ
ครับ
นะพระมหากษัตริย์ไทยแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์มีส่วนในการสร้างความเจริญให้กับชาติไทยอย่างที่เราย้อนไปกลับไปเทปแรก
เอาพูดกันตรงๆอาจารย์
รอสามรอสี่รอห้าก็ชัดเจนหรือจะ
ครับทั้งนั้น
ย้อนไปในสมัยอยุธยาผมเพิ่งไปกราบพระนเรศวรมานะ
ก็เห็นทางนั้นชัดเจน ครับ
สมเด็จพระศรีสุริโยไทยนะท่านก็ยอมสละชีวิตเลยนะ
ท่านสละ ใช่
อันนี้เราจะบอกว่าสถาบันกษัตริย์ไทยไม่ได้ทำอะไรเพื่อส่วนรวมผมว่า
อาจารย์แต่คำพูดของอาจารย์เนี่ยผมอยากพูดกับชาวบ้าน
มันก็ผิด
สรุปก็คือคณะราษฎรโกหกฮะ โกหกในการออกแถลงการฉบับที่หนึ่ง เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ง่ายต่อการยึดยึดยึดอำนาจได้สำเร็จเสร็จสิ้น แล้วก็ใส่ร้ายใส่ความสถาบันพระมหากษัตริย์ พอมาฉบับที่สองก็ขอโทษครับ ว่าไอ้ที่ทำไปนั้นน่ะ เพราะว่าต้องโกหกฮะ เพื่อที่จะให้การยึดพระราชอำนาจนั้นประสบความสำเร็จเปลี่ยนแปลงการปกครองครับ ในการครั้งนี้ก็เลยขอโทษ แล้วก็ออกมายอมรับอย่างลูกผู้ชาย แต่เอออันนี้ไม่ค่อยเห็นนะ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะ
อ่าครับใช่ครับอันนี้ก็ก็น่าแปลกใจว่าทำไมเราพูดถึงประกาศคณะราษฎรฉบับที่หนึ่งแต่ไม่พูดถึงประกาศขอขมาด้วยเพราะว่า
เออเออทำไมทำไม แม่ ใช่